เวลาตกอับก็ต้องกลับมาทางนี้เหรอ เวลาได้ดีก็จะไปดีด้ากับคนอื่น
ช่วงนี้คือยอดวิวของดิฉันไม่มีคนดูคลิปฉันเลยจะร้องไห้ เป็นอย่างล่ะเข้ากันเลย มาขอความเมตตา พี่ภูมิคะช่วยออกคลิปกับนุชหน่อยนะคะ
ความหล่อพี่มันไม่เคยปราณีใครจริงๆใช่ไหม แค่เอาหน้าพี่ไปยัดมันก็จะล้านวิวแล้ว
ใช่ใช่ก็เลยแบบพอมันถึงจุดต่ำสุดเราก็ต้อง <laughs> เอาหน้าพี่ไปแปะไว้เราจะไม่แบบอวดดีแล้วนะคะทุกคน
แล้วทำไมเวลาเจริญนั่นคือจะไปหาคนอื่นตลอดเลย หาคนอื่นตลอดเลย เวลาลำบากถึงต้องกลับมาที่นี่ตายหลัง
ใช่ เวลาที่ยอดวิวดีอะไรเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไปทำอะไรของเราไปเนาะ เวลาที่ยอดวิวเราตกเราก็ฮัลโหลพี่ภูมิกินข้าวกันไหมคะ พอดีว่ามีร้านนี้อร่อยมากพี่เลี้ยงด้วยนะ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งมื้อนี้สิ พาไปกินข้าว เป็นร้านชาบูที่นุชชอบ เพราะว่ามันมีอัน ใส่ใส่ใส่หมูนะแม่ มากินใส่หมู ทำไมพี่กล้าท้าแดดขนาดนี้คะ
คนอย่างพี่ไม่มีอะไรเสียแล้ว เพราะพี่ใส่ sunscreen คิดพักดี
โอเคเก่งมาก อุ้ยคนหลาย
ร้านนี้มากินประจำค่ะพี่น้อง สิ่งที่มาก็คือนี่ละค่ะไส้หมูค่ะ เอาไปลวกกินอยู่บ่กี่อย่างค่ะ แล้วก็สาหร่ายบอกเขาเอิ้นแซลมอนเอยอะไรเอยอยู่ไสล่ะแซลมอนข้อย นี่พี่น้องข้อยกินอยู่ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็สั่งเนื้อมาจักหน่อย ผู้ใดอยากมากินก็มากินได้เด้อร้านฟูฟูชอบน้ำจิ้มมันแหมที่ว่ามีอันพริกกระเทียมหลายๆ อันนี้สำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ก็จะถือกล้องตามดากเข้าไปแหน่เพราะว่า เราอยากได้ยอดวิวจากหน้าดาราดังนะคะดีเจภูมิเขาลดน้ำหนักค่ะเขาก็จะกินแต่ผักนะคะ พี่น้องปองไปสุขุสุข
เทคนิคลดความอ้วนก่อนที่อาหารจะมา น้ำเปล่ากันหนึ่งแก้ว โอเคอิ่มละเช็คบิลเลย
เดี๋ยว คนมันสิผอม มันสิจอยเหลือแต่กระดูก ต้องกินแบบนี้อ้าวว้าว พี่ว่าคลิปนี้กี่ล้านวิว
คนละเนื้อ ถ้าเกิดว่ามีหน้าพี่แปะอยู่ขี้หมูขี้หมามันก็ต้องมีสักแปดแสนวิวอะ
แปดแสนวิวแปดแสนวิวนะ
มันรอไง มัน ปัดทิ้งไม่ได้ตอนเนี้ย
อ๋อ
เอาผักเยอะ
หล่อขึ้นจริงด้วยอุ้ยโคตรหล่อเลยยิ่งแบบเวลาช่วยเหลือ นุชเนี่ย ยิ่งหล่อ
ฉัน กินข้าวนะครับผมไม่ได้กินหญ้า ผมกินข้าวนะผมไม่ได้กินหญ้า เลยครับ เนื้อดีๆ ไม่ต้องจุ่มนานครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยว
สักหน่อยสักหน่อย โอ้ น้ำมันเย็นไปนิดนึง ที่นี่เขาบอกว่าตอนนี้มันมีโปรพิเศษก็คือช่วง เที่ยงถึงสี่โมงเย็นโปรหกร้อยแปดสิบแปดจะเหลือห้าร้อยแปดสิบแปดถ้าจ่ายเงินสด
โอ้ ต้องต่อมากนะคะ
ทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ไม่ดีขึ้นเลย
โอ้ตาย
มันแปลกใจทำไมไม่ไม่ร้อนไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดเครื่อง เดี๋ยวเนื้อดิบไปสองชิ้น
โอ้ อืม สุดยอด ฟิน